ทำไมลูกไปขึ้นมาใหม่เลยลูก
เรามาตั้งจากนี้
ได้เลย สมอเนาะ อ่าดูว่าได้ไหม เฮ้ยยา
เดี๋ยวก่อน
จ้าโอเคมาพ่อจะรอดู ได้กะพ่อว่าน้องทำได้ลูก นิดเดียวลูก อ่ะอีกนิดเดียวพ่อว่าน้องทำได้ ขึ้น อ๋อค่อยๆนั่งเลยกะน้องลองจากเริ่มจากนั่งเลยกะลูกนั่งแล้วค่อยๆ
เกือบสำเร็จแล้ว
เฮ้ยเห็นไหมลูกเก่งมาก
ไม่ไกล หนูว่าน่าจะได้เป็นสองคนนะ โอ้
เก่งมาก
ขอแค่นี้ใช่ไหม
<laughs>
ก็จะเข้าไปแล้ว ก็ไปแล้ว
อ่ะน้องมา น้องให้ของขวัญกันลูก อ่าน้องให้ของขวัญเดินก่อน น้องออกมาห่างๆหน่อยลูก อ้าว
ใจร่วงอ่ะ
เย้ high five กันลูก high five กัน high five กันแปะมือกัน แปะมือกัน เย้
เรื่องใหม่ก็คือ